ซึ่งมนุษยชาติเนี่ยจะอยู่กำแพงด้านในสุด อุ้ย <laughs> ตัวอย่างใหญ่อะตอนนี้ไททันแบบบรรพบุรุษเดินหน้าเข้ามาข้างในแล้ว เอาละครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Worldbox กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสร้างการจู่โจมของไททัน ก็คือเดี๋ยวผมจะให้แบบมีเผ่าหนึ่งที่แบบเป็นเผ่าไททันคนยักษ์อยู่ด้านนอกกำแพงส่วนด้านในก็จะแบบเป็นกำแพงสูงๆเอาที่แบบไททันอะเข้ามาไม่ได้เว้ย ส่วนด้านในกำแพงก็จะแบบเป็นเผ่ามนุษย์กระจอกกระจอกที่แบบอาหารการกินอะไม่พอแน่นอน มันต้องออกไปสำรวจนอกกำแพงเว้ยแค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคนดูบอกเป้าถึงแม้ว่าคนดูจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ผมก็จะมโนว่าทุกคนคิดอย่างนั้นเอาลงดินให้หมดก่อนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันต้องเป็นพื้นหินเว้ยมันจะได้แบบหากินไม่ได้โอเค พื้นหินเรียบร้อยนะต่อมาเราจะทำกำแพงกันโดยการใช้หินผาสูงปั๊บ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 อันนี้คือในตัวกำแพงบอกเลยเพราะแกนะจะต้องอดอยากปากแห้งแล้วก็ผมจะทำรูเล็กๆเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เดี๋ยวลองเทสดูก่อนว่ามนุษย์เนี่ยจะออกมาได้หรือเปล่าหมับเขาให้ออกมาได้ไหมอะปึ๊บ นะเดินออกมาได้อยู่นะโอ้ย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 ตัวใหญ่มากตัวใหญ่เกิน เอายังไม่หยุดใหญ่อีกเดี๋ยว <laughs> อันนี้ใหญ่ไปอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะต้องแบบทำไททันหลายๆขนาดเว้ย นานี้ <laughs> ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่แต่ก็เดินออกได้โอ้ my god โอเคงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนแบบเปิดปิดประตูให้เองตอนนี้ผมสร้างกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีทั้งหมด4กำแพงซึ่งมนุษยชาติเนี่ยจะอยู่กำแพงด้านในสุดแล้วที่หลังกำแพงแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีไททันที่โหดขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยน่าสนใจใช่ไหมล่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอทดสอบดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าใส่มนุษย์ไปเนี่ยมันจะสามารถสร้างเป็นหมู่บ้านที่แบบอยู่บนหินได้หรือเปล่าฮัลโหล เหมือนว่าจะไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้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 เลยปึ๊บจะต้องให้แบบพื้นที่ดินเล็กน้อยนี่มนุษยชาติมีไส้ศึกอย่างนั้นเหรอ มีผู้ใช้พลังไททันอยู่ในกำแพงผมจะต้องแบบรีบทำการกำจัด โอเคกำจัดผู้ใช้พลังไททันเรียบร้อยให้มนุษยชาติอายุยืนแข็งแกร่งต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วเว้ยอยู่ในกำแพงตากะอันนี้สำคัญมากเขาจะได้แบบหิวเพราะว่าข้างในมันอดอยากก็เลยแบบต้องออกไปนอกกำแพงเจริญพันธุ์เพราะว่ามันอยู่ในกำแพงมันก็เลยเอาแต่ปั๊บปั๊บปั๊บกันแล้วก็ว่องไวนะปั๊บว่องไวตะกะอายุยืนเจริญพันธุ์แข็งแกร่งเช็คตัวอื่นใช่ใช่ใช่อันนี้คือด้านในกำแพงซึ่งจะมีดินอยู่นิดเดียวสงสารว่ะกลัวแบบอยู่ไม่รอด อย่างน้อยก็แบบให้เขาได้สร้างหมู่บ้านได้สร้างการเกษตรบ้าง ประมาณนี้คือเดี๋ยวเขาเนี่ยจะอดตายดังนั้นผมจะใส่ไก่ให้เยอะนิดนึงเมล็ดหญ้าหมับเขาให้พุ่มผลไม้หมับเขาให้โอเคพอให้แค่นี้เท่านั้นเว้ยหมับเขาให้ตรงนี้จะเป็นแหล่งทรัพยากรด้านหนึ่งจะมีต้นไม้เยอะเป็นแหล่งอาหารส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นแร่ มีหินก่อนหมับเข้าให้มากำหนดลักษณะไททันกันไททันหลังกำแพงที่1จะเป็นไททันซอมบี้ซึ่งไททันพวกนี้เนี่ยจะเป็นอมตะเป็นหมันแล้วก็จะบวก damage 20 บวกขนาด 500% แล้วก็ความเร็วลบ 10 แล้วก็ความฉลาดลบ 20 เป็นไททันแบบกากๆให้มนุษยชาติเนี่ยแบบมีโอกาสได้รอดบ้างซึ่งก็จะมีแบบพุ่มไม้พื้นที่ดินไว้สำหรับแบบสร้างหมู่บ้านมีหินส่วนไททันชั้นที่2จะเป็นไททันวิปริตไททันอันนี้เนี่ยจะเป็นอมตะเป็นหมันแล้วก็ ความเร็วเนี่ยจะบวก300เพราะว่ามันวิปริตไงมันเลยแบบเคลื่อนที่ไปมั่วซั่วขนาดก็จะไม่ใหญ่มากนะขนาดจะบวกแค่ 250% ส่วน damage จะลบ100ถ้าเคลื่อนที่เร็วแล้วแม่งยังตีแรงอีกก็จะเกินไปเลือดก็จะน้อยลงด้วยเลือดลบ900ความฉลาดลบ180ทำให้ไททันวิปริตตัวนี้ damage สูงสุดจะอยู่ที่20 เกาะ 50% ความเร็วเคลื่อนที่ 435 ความเร็วโจมตี 145 ไททันชั้นที่ 3 จะเป็นไททันเกาะตัวนี้เป็นอมตะเป็นหมันแล้วก็เกาะเนี่ยบวก 100% ขนาดบวก 1000% damage บวก 50 ทำให้ตัวนี้ damage สูงสุดคือ 130 เกาะคือ 60% น้อยจังวะไททันเกาะที่มีเกาะน้อยแต่ผมขอแก้หน่อยละกันแก้ stat ใหม่เรียบร้อยแล้วเกาะบวก 5,000% ผมว่าชนะไม่ได้แล้วเนี่ยเกาะตอนนี้ก็จะเป็น 99% ไปละน่าจะเถื่อนเกินไปละต้องหวังให้แบบมวลมนุษยชาติเนี่ยพัฒนาอารยธรรมจนถึงแบบขั้นสูงสุดส่วนไททันชั้นที่ 4 เป็นอมตะเป็นหมันแล้วก็จะบวก damage 200 บวกเลือด 10,000 บวกเกาะ 50 แล้วก็บวกความฉลาด 180 บวกขนาด 1,500% แต่ว่าความเร็วเนี่ยจะลบ 100 หลังกำแพงชั้นที่ 2 จะมีทรัพยากรอยู่ด้านบนส่วนหลังกำแพงชั้นที่ 3 ก็มีทรัพยากรเยอะขึ้นนะที่ด้านซ้ายของ map เนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำบอกเลยว่าที่เนี่ยคือสวงสวรรค์ถ้าเกิดว่ากำจัดไททันได้นะโอ้ยอาคาอินุแม่งตัวใหญ่ตอนนี้ไททันอาคาอินุก็แบบเดินไปเรื่อยนะพวกไททันเนี่ยไม่ต้องสนใจเว้ยมันเป็นอมตะอยู่แล้วให้สนใจที่มนุษยชาติดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้ว 22 ปีนะผมจะทำการเจาะรูเล็กน้อยเพราะเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมสร้างบ้านเจาะรูให้แล้วไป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 มึงจะสูญพันธุ์ไหมอะเอ๊ะเหมือนว่าตอนนี้มนุษย์จะแบบเริ่มสร้างอารยธรรมกันแล้วนะมนุษยชาติตอนนี้บอกเลยว่าไม่กลัวนะเข้ามาโจมตีซอมบี้ไททันนะ นี่มนุษยชาติมันไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมเลยหรือยังไงเอ้ยมันไม่เกรงกลัวต่อไททันเลยหรือยังไงวะเนี่ยแล้วไททันลูฟี่แบบตอนนี้บอกเฮ้ยมึงอย่าให้กูได้เข้าไปนะไททันอาคาอินุบอกกูรออยู่ไอ้นี้โกงไปดวงอาทิตย์เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีแบบตัวที่ตีระยะไกลอ่ะมันจะตีดวงอาทิตย์ไม่ถึงมนุษยชาติแม่งมีตัวช่วยเยอะเกินลบไปลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ เหมือนว่าตอนนี้มนุษยชาติมันจะปล่อยคลื่นพลังได้หรือเปล่าเดี๋ยวมีผลไคโดด้วยเหรอผลมังกรมีอะไรอะผลฟองสบู่แล้วก็แบบมียิงลำแสงด้วยนะมนุษย์แม่งเถื่อนจริงไททันลูฟี่มึงอยากเข้าไปนะโอ้โหดูไคโดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดนะมีผลไซย่าด้วยหรือเปล่าอะเมื่อกี้แบบเปล่งออร่าเฮ้ยอะไร มึงทำอะไรกันตุ้มตามวะมนุษยชาติยังแดกไก่ไม่หมดเลยมีผลอะไรด้วยเนี่ยผลประสาทของใครอะเห็นอยู่อาณาจักรเดียว อุ้ย <laughs> ตัวอย่างใหญ่อะโอ้ยไททันพวกนี้มึงอย่าให้หลุดเข้าไปเชียวซูมเข้ามาซูมเข้ามา ดูที่มวลมนุษยชาติก่อนมนุษยชาติตอนนี้บอกเลยกำลังฟาร์มทรัพยากรอยู่นะลูฟี่มันเข้าไปหรือเปล่านะไม่น่าจะเข้านะน่าจะอยู่ด้านนอกอยู่ตอนนี้มนุษยชาติเคลียร์หลังกำแพงชั้นที่1ไปเรียบร้อยแล้วข้างในทำไมมันไม่สร้างบ้านวะอย่าให้ลูฟี่ได้เข้าไปเชียวมึงสูญพันธุ์แน่นอนเฮ้ยยังเคลียร์ซอมบี้ไม่หมดแต่พวกนี้มันไม่ใช่ไททันแล้วอะอาจจะเกิดจากการที่แบบไททันซอมบี้อะกำจัดมนุษยชาติได้อะมนุษย์มันก็เลยแบบกลายเป็นซอมบี้เว้ยประชากรมนุษย์เหลือเพียงแค่50กว่าคน เฮ้ยยังเหลือซอมบี้อยู่แย่แล้ว เหลือ40กว่าคนแล้วมนุษยชาติทำไมมึงไม่ปั๊มลูกกันก่อนแล้วเฮ้ย โอ้โหไม่นะ อาคูณความเร็วปะ คูณ5ไปเลยดูดิซอมบี้แบบแพร่กระจายเพียบเลยมนุษยชาติแบบเฮ้ยกูเพิ่งสร้างไฟเป็น อย่าเพิ่งมายุ่งกับกูมองโมเลียทีไรแล้วแบบสยอง <laughs> เยอะเกินแล้วตัวอย่างใหญ่มนุษยชาติฟาร์มทรัพยากรด้านนี้หมดไปเรียบร้อยโอ้ยโมเลียมึงก็บังเกินวะ แล้วตอนนี้เข้าสู่ยุคแห่งจันทรานะมืดเหลือเกินในนี้มืดจังเลยนะฮะแย่แย่แย่10กว่าคนละโอเคเปิดกำแพงชั้นต่อไปผมพูดเลยว่าตายหมดไททันวิปริตบอกเฮ้ยกูรอนานแล้วเนี่ยตอนนี้สามารถเคลียร์กำแพงชั้นที่1ไปได้เรียบร้อยเหลือมนุษยชาติอยู่4คนไททันวิปริตมันถึงเวลาของพวกนายแล้วเอาเข้าไป แตกหมดเรียบร้อยมนุษยชาติสูญพันธุ์ ตอนนี้เหลืออยู่3ด้อมกำแพงจะยังไม่แตกมีอาณาจักรญี่ปุ่นเกิดขึ้นเว้ยทั้งที่แบบให้คนธรรมดาไปเนี่ยโอ้โหเป็นคนญี่ปุ่น2อาณาจักรละ ถ้าเป็นอาณาจักรญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยมันจะสามารถแบบผลิตรถถังได้เนี่ย2อาณาจักรละเหลืออยู่8คน9คน ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเจริญรุ่งเรืองต่อไปก่อนลูฟี่แตกไปแล้วเหรอทำไมลูฟี่แตกอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดทางให้ลูฟี่เข้าเหรอ มีแค่ทางน้ำนะ กด Sonic Speed ด้วยไงอ๋อรถถังมันยิงรถถังขี้โกงมันยิงไกลนี่ไงอาคาอินุโดนยิงอยู่เนี่ย เอว่าทำไมแบบไททันวิปริตแตกหมดเลยมนุษยชาติรอบนี้แบบมีความหวังว่าผมไม่ได้เติมแร่อะไรเข้าไปเลยนะผมแบบแค่ให้ทางน้ำอย่างเดียวเลยเอ้ยไททันเกาะเหลือนิดเดียวเจริญรุ่งเรืองมากอันนี้อะไรเนี่ยพลังงานกังหันหนอมี2อาณาจักรอยู่ตอนนี้ด้อมม่วงกับด้อมแดงแต่ว่าแร่เขาหมดแล้วนะถ้าแบบนี้ก็เปิดทางให้เขาได้เลยปึ๊บนานี้มึงเป็นใคร เอ้า ทำไมมีมนุษย์ไปอยู่ด้านล่างวะกูงงเคลียร์โมเรียไปแล้วด้วย <laughs> ได้ไงวะ <laughs> อ๋อหรือว่ามันแบบออกมาทางเรือวะเฮ้ยเนี่ยเจริญไปแล้วอ่ะมีคนที่แบบใช้พลังไททันได้ด้วยไททันแบบไม่สามารถเอาชนะมนุษย์ได้เลยนี่เอาเปิดทางให้ ไททันอาคาอินุเข้าไปเฮ้ยออกมาแล้วมีผู้ใช้พลังไททันเรียบร้อยนะใช้รถถังแน่เลยแบบกำจัดไททันเมื่อกี้จะเป็นการตีกันระหว่างแบบมนุษยชาติแล้วจะเป็นด้อมม่วงกับด้อมเหลืองไอ้เหลืองชนะแน่นอนเพราะว่าด้านล่างเนี่ยทรัพยากรแบบเพียบเลยเจาะทะลุเปิดทางให้เลยตอนนี้ไอ้เหลืองนะแบบกำลังเล็งจะมาบุกลุกไอ้ม่วงนะแต่ด้อมม่วงบอกเฮ้ยอะไรกูสู้กับไททันมาตั้งนานจะมาแพ้กับไอ้พวกกระจอกที่ในไททันไปได้อย่างไรส่วนด้อมเหลืองบอกบ้าเหรอกูออกมาตบบอสให้พวกมึงเนี่ยแล้วตอนนี้นะเหมือนว่าด้อมม่วงนะจะตบด้อมเหลืองกระจุยกระจายนะของเก่าก็แบบนี้แหละเจอของใหม่เข้าไปฮะมันมีปืนยิงกันด้วยเหรอมีคนใช้พลังไททันด้วยตัวใหญ่มากแล้วก็ส่วนด้อมเหลืองเหมือนว่าจะไม่มีรถถังนะฮัลโหลเอาแหละโลกมันสงบสุขเกินอะตัวอะไรมันคืออะไรคลิกดูไม่ได้ด้วยสาระเลยไม่รู้ว่าตัวอะไรคลิกดูไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่ามอดอะไรต่อไปคือไททันบรรพบุรุษอันนี้จะสีเขียวกระจุยกระจาย 4ให้ความฉลาดไปด้วยบอกเลยมึงมนุษยชาติจบสิ้นซะเถอะก็โอ้ยหนวดขาวตอนนี้ไททันบรรพบุรุษบอกมึงเตรียมตัวสูญพันธุ์เปิดทางให้เขาเข้าไปนะโอเคตอนนี้ไททันแบบบรรพบุรุษเดินหน้าเข้ามาข้างในแล้ว อาณาจักรไอ้ม่วงบอกพระเจ้าอะไรทำไมมึงต้องทำร้ายกูขนาดนี้กูไปทำอะไรให้มึงเคืองโกรธมนุษยชาติบอกอย่าไปกลัวมันไททันเข้ามาในเมืองแล้ว damage 241แต่ว่าน่าจะสู้แบบรถถังไม่ได้แล้วแบบมนุษย์บอกเฮ้ยมึงมีพลังไททันคนเดียวเหรอผ่านมา500กว่าปีแล้วพวกกูน่ะใช้วิทยาศาสตร์ศึกษาพลังไททันมาแล้ว โอ้โหพลังของวิทยาศาสตร์แม่งน่ากลัวจริงอะไรจริงขนาดแบบให้ไททันบรรพบุรุษเข้าไปสู้ไม่ได้เลยแล้วเหมือนว่ากำลังจะจบแล้วอันนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยไททันบรรพบุรุษเหลืออยู่แค่แบบไม่กี่ตัวเองปับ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 ฝนตกอ่ะเนี่ยมันคืออะไรวะหรือว่าแบบเป็นแบบเทคโนโลยีของมนุษย์ก็ไม่รู้เหลือ2ตัว <laughs> ไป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 เอ้าด้อมม่วงแม่งเถื่อนจริงอะไรจริงยึดครองทั้งทวีปได้เรียบร้อยมีรถถังแบบสมัยใหม่ด้วย มีผู้ใช้พลังไททันด้วยสรุปเลยนะว่ามนุษยชาติสามารถเอาชนะไททันได้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ